สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการปราบปรามแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยสักนิดหนึ่งสืบเนื่องจากอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามีความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ต้องบอกว่ายืดเยื้อเลยทีเดียว ตั้งแต่ประเด็นเรื่องของการจัดกุนขแมร์ในซีเกมนะครับทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันบานปลายมากมายมีการเคลมอะไรเยอะแยะ แล้วที่เดือดร้อนกันเลยนะครับอยู่ๆงานก็เข้าเลยทั้งที่เจ้าหน้าที่อุตส่าห์จะแบบว่าขยิบตาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นสักหน่อยก็คือเรื่องของแรงงานครับเพราะว่าพอคนไทยไม่ชอบมากๆนะครับโอ้โหแหมมากัดมาแซะมาอะไรต่างๆ ก็เลย บอกให้ก็คือเวลาเห็นแรงงานต่างด้าวพวกเขมรหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า พวกเนี้ยไม่เป็นมิตรกับเราเลย เราอุตส่าห์เป็นมิตรอุตส่าห์ใจดีให้มาทำงาน แต่ว่าพวกคุณไม่เป็นมิตรทางคนไทยก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบแรงงานเขมรสักเท่าไหร่ในช่วงนี้มีเขมรก็เดือดร้อนไปถึงแรงงานคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าปราบปรามแค่แรงงานเขมรก็ไกลอยู่ล่าสุดครับที่ตลาดปากเกร็ดนนทบุรีมาแย่งอาชีพคนไทยเน้นๆเลยทีเดียวครับผมเป็นเขมร2ลาว2พม่า1นะครับตำรวจก็เลยไปจัดการซะก็มีความวุ่นวายเล็กน้อยนะครับเมื่อทางฝั่งเขมรแรงงานเขมร2คนโชว์เปรี้ยวนะครับบอกว่าจะฟ้องฮุนเซนด้วยแม่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ ก็เป็นภาพจากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรีเขาได้ไปจัดการแล้วก็ถ่ายมานะครับคนไหนคนลาวคนไหนเขมรคนไหนพม่าอันนี้ก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาเซ็นเซอร์หน้าด้วยแต่ว่าก็เป็นพวกที่มาแย่งอาชีพคนไทยตั้งแผงอะไรต่างๆนานาสมควรโดนนะครับ นี่เลยครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างแต่ว่าสาวเขมรบอกว่าจะฟ้องฮุนเซน ก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักนิดนึงหลังจากจัดการได้ครับพามาส่งที่สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ ทั้งหมด5คน นี่เลยครับ ผลงาน ก็เหมือนที่พูดไปนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรื่องมีราวอะไรต่างๆนานาเรื่องของการปราบปรามต่างด้าวเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีให้เห็นก็ได้หรืออาจจะมีแต่เราไม่รู้แต่พอมีประเด็นเรื่องของพวกกัมพูชานะครับแรงงานก็ซวยไปเลยเพราะว่าคนไทยก็ เร่งเจ้าหน้าที่นิดนึงว่าให้จัดการให้ปราบปรามงานเข้าไปตามๆกันนะครับพวกนี้ก็ต้องผลักดันกลับประเทศให้หมดไม่ว่าจะเป็นแรงงานเขมรลาวหรือว่าพม่าอะไรต่างๆครับ ส่วนที่แรงงานเขมรบอกจะฟ้องฮุนเซนก็ตามนั้นเลยให้เขาไปฟ้องนะเขาจะฟ้องได้หรือเปล่า จริงๆก็มีข่าวอย่างที่เราทราบนะครับว่าฮุนเซนเขาจะวางมือทางการเมืองแต่ว่าก็เป็นแค่คำพูดเพราะว่าเขาคงชักใยอยู่เบื้องหลังลูกชายเขาแหละเป็นมีการส่งทอดอำนาจกันแล้วแต่ว่าลองดูนะครับว่าเขมรสองท่านนี้จะไปฟ้องนายฮุนเซนหรือจะไปฟ้องลูกชายของฮุนเซนหรือเปล่าก็เอาให้รอดตรงนี้ก่อนก็เป็นอะไรที่แหมแฟนทาง โซเชียลไทยก็ถูกใจเลยทีเดียวนะครับผมต้องจัดการซะบ้างดังนั้นก็ถ้าเกิดยังมีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกันอยู่อย่างนี้นะครับคนที่ซวยจริงๆก็คือพวกที่อยู่พวกต่างด้าวต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายนั่นเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ